ตัว MOSHI นี่อ่าเป็นของพี่ทิพย์คาด ตัวกำไรไตรมาสที่สามนะครับก็เป็นตัว preview พี่ทิพย์คาดไว้อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกล้านบาทนะครับสำหรับกำไรนะครับก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก เอ่อ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับปัจจัยการเอ่อทำให้เติบโตขึ้นมาเนี่ยในแง่ของสาขาก็จะมีสาขาเปิดใหม่ประมาณแปดแห่งในไตรมาสที่สาม
อืม
นะครับเอ่อในแง่ของ Same Store Sales Growth เองถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับเอ่อโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามนะครับโดยเอ่อ Sales Growth ของฝั่งที่เป็นสินค้าค้าปลีกเนี่ยขายได้ดีกว่าสินค้าที่เป็นสินค้าค้าส่งนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ Gross Margin เนี่ยก็เลยจะทำให้ Gross Margin เนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับ Gross Margin ปรับตัวขึ้นมาประมาณเอ่อ
อืม
ศูนย์จุดหก percentage point year on year นะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด percentage point Q on Q นะครับ Looking ahead ไปในไตรมาสที่สี่ด้วยนะครับอันเนี้ยในไตรมาสที่สามก็บอกว่าตัว cash handout เนี่ยมันก็เข้า หนึ่งหมื่น บาทนะครับมันก็เข้ามาช่วยในช่วงปลาย เอ่อ September เหมือนกันนะครับแล้วก็ยาวมามาช่วงต้น October เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าทาง MOSHI ก็เห็น Same Store Sales Growth ในหลักประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ในในช่วงต้นของเดือนตุลาคมนะครับที่จะช่วยหนุนเรื่องของ Same Store Growth Same Store Sales Growth ให้ดีขึ้นในในไตรมาสที่สี่นะครับพี่ทิพย์ก็คิดว่าตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งในแรงผลักดันให้ Same Store Sales Growth ในไตรมาสที่สี่เนี่ยสูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ในเรื่องของสินค้าใหม่นะครับก็จะมีสินค้าใหม่ในกลุ่มของที่เป็นเอ่อ เอ็น ซี ที Dream นะครับแล้วก็เอ่อของศิลปินไทยมานะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นกลุ่มสินค้าคอลเลกชันใหม่ที่เปิดตัวถือว่าเปิดตัวก่อนหน้าปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับปีที่แล้วเนี่ยพวกกลุ่มสินค้าใหม่เนี่ยเปิดตัวในช่วงเดือนธันวานะครับปีนี้จะเปิดตัวในช่วงเดือนเอ่อพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นอ่า ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวรายรายได้แล้วก็ในการดัน Same Store Sales Growth ให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีมากกว่าปีที่แล้ว นะครับ
อืม
นอกจากนอกจากนี้เองเนี่ยเอ่อในเรื่องของสาขาใหม่เองในในไตรมาสที่สี่เนี่ยทาง MOSHI ก็จะ เปิดอีกสักประมาณหกสาขาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีเอ่อการจัดนิทรรศการของ Hello Kitty เข้ามาด้วยที่ Central World ในช่วงไตรมาสที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็น่าจะทำให้เอ่อช่วง ไตรมาสสี่ที่เป็น High Season ที่เป็นช่วง Festival เนี่ยเอ่อมีมีแรงขับเคลื่อนพิเศษเข้ามานะครับเอ่อดันช่วง Same Store Sales Growth ให้มันเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับต้องบอกว่าพี่ทิพย์เห็นว่า Outlook ของตัว MOSHI เนี่ยยังดีต่อเนื่องนะครับก็เลยยังเอ่อคงคำแนะนำเอ่อซื้อนะครับที่ Target Price ที่ประมาณห้าสิบห้าบาทนะครับพี่บ๊อบประมาณเท่านี้
โอเค ได้เลยครับไมกี้ วันนี้ขอขอบคุณทางไมกี้มากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ